หนึ่งในความคิดที่นักธุรกิจหรือว่าคนสำเร็จเขามักจะใช้กันในการประกอบการธุรกิจ โดยการที่เขาไม่รู้สึกว่าเสียเปรียบแต่อย่างใดเลย หากวันนี้ตัวของคุณเองต้องไปร่วมงานหรือว่าร่วมธุรกิจหรือจำเป็นมากๆที่ต้องไปคบค้าสมาคมกับใครคนใดคนหนึ่ง ขอให้คุณมองในเรื่องของการเป็นรูปแบบในเรื่องของมิตรภาพมากกว่า มิตรภาพในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนความสามารถ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพราะคนสำเร็จหรือนักธุรกิจเขารู้ดีว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่ดีกว่าความคาดหวัง นั่นก็คือในเรื่องของคำว่ามิตรภาพไม่ใช่การไว้ใจ เพราะบางครั้ง เราเอง มักจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไป มันก็เพียงพอแล้วกับการที่เราจะสามารถทำงานด้วยกันในคำว่ามิตรภาพ ร่วมธุรกิจซึ่งกันและกัน นั่นมันคือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับผู้อื่นนั่นเอง วันนี้คุณมีความรู้ความสามารถอย่างหนึ่ง คนที่คุณไปคบค้าสมาคมด้วย เขามีความสามารถอย่างหนึ่ง มันประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์เพื่อที่จะให้งานงานนั้นธุรกิจนั้นมันประสบความสำเร็จไปด้วยดี แต่ที่ผ่านมาคนส่วนมากมักจะไว้ใจอีกฝ่ายมากเกินไป จึงทำให้เกิดความคาดหวังเกิดขึ้น เมื่อเกิดความคาดหวังเกิดขึ้น ก็จะรู้สึกผิดหวัง ก็จะรู้สึกว่าเสียเปรียบ หากวันนี้ตัวของคุณเองมองในเรื่องของการร่วมธุรกิจการคบค้าสมาคม เป็นในเรื่องของมิตรภาพที่แลกเปลี่ยนประโยชน์ซึ่งกันและกัน การไม่คาดหวังก็จะทำให้เราสามารถยอมรับและอยู่กับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น มันไม่สำคัญเลยว่าเขาจะเป็นคนประเภทไหน เขาจะดีหรือไม่ดี อันนี้ เราจะเกี่ยวเนื่องกันในเรื่องของธุรกิจเท่านั้น การไม่ไว้ใจ หรือการที่เราเองไว้ใจใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป เมื่อเกิดการผิดหวัง ก็จะทำให้เรารู้สึก ไม่ยุติธรรม รู้สึกว่าเราเสียเปรียบ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งในเรื่องงาน ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม สิ่งสำคัญสุด อย่าลืมเมื่อคุณสร้างมิตรภาพกับใครคนใดคนหนึ่งแล้ว คุณจงตอบแทนคนนั้นด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจให้กับเขา คนที่ซื่อสัตย์จริงใจกับเรา เราก็ซื่อสัตย์จริงใจต่อเขา เพราะมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ย่อมมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อความสำเร็จและความสุขในชีวิตของคุณด้วย หากวันนี้ตัวของคุณเองเป็นฝ่ายที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นั่นล่ะคือสิ่งที่คุณทุกข์เองร้อนเองในใจของคุณ กลับกันหากคุณอยากสร้างความสัมพันธ์ที่ยาวนานและการสัมพันธ์มันเติบโตขึ้น คุณจงตอบแทนความซื่อสัตย์กับคู่พันธมิตรหรือคู่ธุรกิจของคุณ ให้ความซื่อสัตย์ให้ความจริงใจ เมื่อคุณซื่อสัตย์เมื่อคุณจริงใจ คุณก็ย่อมจะได้รับความจริงใจเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ติดตาม Podcast บอสออนมันนี่โค้ชใน Podcast หน้า สำหรับ Podcast นี้ บอสออนมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ